ได้เวลาตัวแม่ของการบันเทิงไทยนะคะ อย่างแม่ชมชมพู่ อารยา เอฮาร์เก็ตค่ะ เดี๋ยวเตรียมบินลัดฟ้าไปร่วมงานระดับอินเตอร์นะคะ หลังจากที่เธอนั้นเนี่ยต้องพักบินมานานหลายปี งานนี้แม่ชมเผยว่าเตรียมจับตาดูลุคของเธอไปได้เลย รับรองงานนี้ปังสุดๆ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองสุดๆด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องแลกมาคือการที่ต้องให้ลูกๆนั้นเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยนานกว่า 7 วัน งานนี้เลยไม่ทราบว่าโครงการฝากน้องไว้กับยุจะได้ผลไหมคะแม่ชม
ค่ะเขาก็คิดว่าเขาเลี้ยงแหละในความคิดเขาอะคือเขาเลี้ยงอยู่แหละเหมือนอาจจะเคยโดนปลอบแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยจำมาพูดอะไรเงี้ย
หนึ่งประโยค
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆ
หยุดแล้วค่ะตอนหายใจลึกๆหายใจลึก
ตอนที่แม่เห็นแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบ ก็ตลกว่า คิดได้เนาะหายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ๊ะเราเคยไปพูดให้เขาฟังตอนไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะมีตอนที่เขาแบบเหมือนงอแงมากๆแล้วแบบใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าลึกๆอะไรเงี้ย
ช่วยได้ไหมคะ
ก็ช่วยไม่ได้หรอกถ้ากับน้องอะช่วยไม่ได้เพราะว่าน้องก็ไม่สนแล้วไง
พัฒนาการน้องเกลเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ฟันขึ้นละ ตอนนี้ฟันล่างโผล่มาให้เห็นแล้วแล้วก็ฟันบนก็กำลังจะขึ้นแล้วก็ ความนะแล้วก็เริ่มจำหน้าหลายๆคนได้คนในครอบครัวอะไรเงี้ยจำได้
เรียกแม่ได้หรือยัง
ยัง แต่ว่าน่าจะรู้ชื่อตัวเองแหละคิดว่าน่าจะเริ่มรู้ชื่อตัวเองแล้วแบบว่าเวลาเรียกเก้วอะไรเงี้ยเขาจะหัน
จะไปปารีส
ใช่ค่ะ
plan อะไร
บินพรุ่งนี้ค่ะ
ไปทวงบัลลังก์พรมแดง
อันนี้ไม่ใช่พรมแดงนี่ไป fashion week ค่ะ
อันนี้น้องๆไปด้วยไหมคะ
ไม่ได้เอาไปอ่ะไม่ได้เอาไปค่ะก็ คือตารางมันค่อนข้างจะแน่นมากแล้วก็คือเอาไปเราก็ไม่ได้เห็นหน้าเขาอยู่ดีเพราะว่าเราไปทำงาน
กี่วันครับ
รวมเดินทาง7 วัน
หลายคนก็มองหนัง
ใช่คือเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าจากลูกแล้วแบบว่าสะเทือนขนาดนี้อะไรเงี้ย เพราะว่า ก็คือประมาณ3 ปีแล้วเนาะตั้งแต่โควิดใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงปีที่แล้วเราก็มีเดินทางก็คือไปด้วยกันพอที่แบบพอจะเดินทางไปเที่ยวได้ก็มีไปด้วยกันแต่ว่า คือตั้งแต่โควิดมาก็คือไม่เคยห่างกันเลยแล้วก็เขาค่อนข้างจะรู้เรื่องขึ้นมากๆแล้วก็ ติดเรามากก็คราวนี้ก็รู้สึกสะเทือนนิดนึง
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ